สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Channel Ping Lakha เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูชุดไฟนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเป็นงานตัวขบวนบ้างนะครับ ชุดไฟตัวนี้จะเป็นชุดไฟโซนิกนะครับ ชุดไฟโซนิกสามารถใส่กับเครื่องโซนิกกับเครื่อง CBR ได้เลย แล้วก็ตรงปลั๊กรีเลย์สตาร์ทตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ของ CBR นะครับ ตัว 150 นะครับ ก็ชุดไฟชุดนี้จะพิเศษกว่าชุดไฟโซนิกปกติ ก็คือว่าสายที่เราทำนั้นสายกาวนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ สายกาวมันจะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูจากของเดิมนะ อันนี้มันเป็นมีสองเส้นนะ เราวายสายเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้มันโหลดนะ เผื่อแบบว่าลูกค้าใส่พวกไดแต่งไดบอสอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าโครงรถเราเนี่ยไฟไม่เสถียรเนี่ย ถ้าเกิดเราสายเรามันเล็กเนี่ยมันก็อาจจะมีการโหลดได้ อันนี้เราก็เลยป้องกันไว้ ถ้าเกิดว่าโครงเราไฟไม่เสถียร สายเราขนาดใหญ่เราไม่ต้องกลัวว่าสายเราจะละลายนะครับ สายเราก็โอเคใช้ได้ ก็โอเค อันนี้ก็ชุดนี้ก็จะเป็นแค่สตาร์ทติดขี่ได้มีไฟหน้าไฟท้ายเนาะ ก็จะบางๆประมาณนี้เลย อันนี้ก็ <laughs> ปุ่มสตาร์ทนี่คือของลูกค้าเขามีมาเองเนาะ โอเค เดี๋ยวสกอตเทปติด อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเทียบสายกับเดิมๆนะครับ อันนี้ก็คือสายเดิมๆของมันนะครับ นี่ครับ อันนี้สายแบบที่ผมไล่แล้ว อันนี้แบบยังไม่ได้ไล่นะ อันนี้เดิมๆ ก็ดูขนาดความต่างมันนะครับ เดี๋ยวลองม้วนให้มันดูเล็กๆหน่อยดิ <laughs> สู้เขาได้ไหม สู้ของเดิมได้ไหม โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็ของเดิม อันนี้ของแบบที่ไล่แล้ว ไม่มีไฟเลี้ยวนะ อันนี้มีแค่ไฟหน้าไฟท้ายนะ แต่ว่าสตาร์ทติดขี่ได้ สามารถใช้กับเครื่องโซนิกและเครื่อง CBR ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ขั้วต่างๆก็เขียวพวกนี้ก็จะเป็นกาวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยว่าปลั๊กต่างๆคืออะไรบ้าง โอเค ไล่เลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กรีเลย์สตาร์ท ตัวนี้สายจะมี 5 เส้น ตรงนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กกล่องไฟ ตัวนี้ปลั๊กแผ่นชาร์จนะครับ ตัวนี้เข้าที่แบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟท้ายนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันยาวอ่ะ มันยาวเพราะผมเผื่อไว้ให้แบบว่าลูกค้าเอามาไว้ เอารีเลย์สตาร์ทมาไว้ฝั่งซ้ายเนาะ ตรงกล่องไฟอ่ะ ตรงกล่องเดิมของโซนิกอ่ะ มันก็สายมันจะได้ถึง ต่อมาตรงกลางก็จะเป็นปลั๊กจานไฟเนาะ มีปลั๊กเดียวโดดๆเลยก็ไล่มาข้างหน้า ตรงนี้จะเป็นคอยไฟ ตัวนี้ก็ลงที่ตัวคอยเนาะ ขั้วลบนะ น็อตเบอร์ 8 ตัวนี้ก็สัญญาณจุดระเบิดเข้าที่คอยไฟนะ มันจะมีอีกเส้นหนึ่งที่เป็นปลั๊กตัวผู้เสียบ โอเค ก็มาด้านหน้า ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟหน้านะครับ สองเส้นนี้ ไฟหน้าสีเขียวกาว สีขาวก็คือไฟหน้า นี่ครับ ถ้าเกิดเรามีของเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมเนาะ เราก็เอาของเดิมเสียบได้เลย จะให้ดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนอันไหนกาวนะ ปกติเขียวมันต้องเป็นกาวนะ ถ้าเดิมๆ standard นี่เขียวกาวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เขียว เขียวก็เข้าเขียว โอเค เสียบได้เลย แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นไฟสูง ทำไมเขี้ยวตัวนี้มันเหมือนกันนะ ตัวห่อยางอ่ะ จริงๆห่อยางนี่ต้องไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมแกะห่อยางออก นี่ห่อยาง จริงๆห่อยางตัวนี้มันเป็นของตัวเมียนะ ตัวผู้มันต้องเป็นแบบของตัวนี้ อันนี้ก็ใส่ได้เลย อันนี้ก็คือไฟสูง เดี๋ยวผมจะเสียบคาไว้งี้เลย เดี๋ยวลูกค้าไปถึงก็จะได้ไม่ต้องงงนะ นี่ก็คือถ้าอยากได้ไฟต่ำก็เอาอันนี้มาเสียบแทนเนาะ เนี่ย ก็ดึงตัวนี้ อันนี้กาว เดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิมก่อน อันนี้กาว ต่อกัน นี่กาว อันนี้ก็ไฟต่ำ อันนี้ไฟสูง ถ้าอยากเอาไฟต่ำก็เอาอันนี้มาเสียบ เพราะผมจะทำสายไว้แค่เส้นเดียวเนาะ อันนี้ก็ต่ำ ต่ำอันนี้ สูงอันนี้ ใส่ได้ ก็ไปถึงก็ปลั๊กตรงจุดนะ ปลั๊กมันตรงรุ่นของมัน มันเสียบได้เลย ไม่ต้องไปตัดต่อเพิ่มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กกุญแจเนาะ กุญแจเราก็ใส่ที่กุญแจเดิมเรา ส่วน2อันนี้ผมทำไปแล้ว อันนี้ก็เปิดปิดไฟหน้า อันนี้ก็สตาร์ทเนาะ โดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับงานคอบูนะครับ ที่เป็นชุดไฟคอบู เอาแค่สตาร์ทติดขี่ได้ มีไฟหน้าไฟท้าย ถามว่าเอาแบบมีไฟเลี้ยวได้ไหม ก็ได้ครับ เอาแบบมีไฟเลี้ยวก็ทำให้ได้ ก็เป็นงานแบบว่าเราก็ใช้ปลั๊กอันเดิม อันไหนที่ปลั๊กเราไม่มีก็เราก็จะเอาปลั๊กชุดจากชุดไฟเก่ามาใส่นะครับ แล้วก็ถ้าปลั๊กอันไหนที่มันเขาไม่มีมาแล้วเราทางเรามีเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ อย่างเช่นพวกปลั๊กเนี่ย ปลั๊กกุญแจอะไรพวกนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้ก็ปลั๊กกล่องปลั๊กใหม่นะ ปลั๊กอันนี้ปลั๊กแผ่นชาร์จกับปลั๊กใหม่นะ ปลั๊กไฟท้าย ปลั๊กไฟ ปลั๊กใหม่ <laughs> พูดผิดพูดถูก อันนี้ปลั๊กดีเลย์สตาร์ทก็อันนี้เป็นปลั๊กเก่านะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนนี่มันเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มเยอะ เพราะว่าค่าทำชุดหนึ่งมันไม่กี่บาทเอง 200-300 มันก็หักค่าส่งก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้ก็ทำแบบช่วยๆแบ่งๆปันให้เพื่อนๆได้ใช้กันอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ดูเนาะสำหรับใครที่อยากจะไล่ชุดไฟที่เป็นของโซนิกเอาแค่พอสตาร์ทติดขี่ได้มีไฟหน้าไฟท้ายก็เข้ามาสอบถามได้เนาะหรือถ้าใครอยากทำเป็นหรือว่าอยากหาข้อมูลเนี้ยสงสัยตรงไหนก็พิมพ์มาไว้อันไหนที่ผมพอรู้ผมก็จะตอบให้เนาะแต่ถ้าอันไหนผมไม่รู้ก็มาคอมเมนต์ถ้าผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะช่องน้องใหม่เนาะของผมนะ Ping Lakha Chanel เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะถือว่าเป็นการ support อย่างหนึ่งในการติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ